สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยังไม่สำนึก หวยล็อค การบินไทยตั้งภรรยาประธานบอร์ดเป็นผอ.ซีเอสอาร์ แม้ว่าโดนค้านหนัก หวยล็อค การบินไทยแต่งตั้งภรรยาประธานบอร์ด ขึ้นเป็นผอ.ซีเอสอาร์ แม้ว่าโดนพนักงานคัดค้านหนัก เพราะมองว่าไม่เป็นธรรมกับพนักงานทั่วไป รายงานข่าวจากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานายชาญศิลป์ ตรีนุชกร กรรมการและรักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ได้ลงนามในคำสั่ง บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน แต่งตั้งนางพงศ์อุมา ดิษยะศริน ผู้จัดการกองบริหารทรัพยากร และสนับสนุนปฏิบัติการ ด้านความปลอดภัยความมั่นคง และมาตรฐานการบิน หรือ เจ โอ ให้ดำรงตำแหน่งรักษาการ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม รักษาการ ซี เอฟ อีกตำแหน่ง รายงานข่าวแจ้งว่าก่อนหน้าที่นายชาญศิลป์จะลงนามแต่งตั้งครั้งนี้ ได้มีกระแสข่าวแพร่สะพัดภายในองค์กรว่าจะมีการแต่งตั้งนางพงศ์อุมา ภรรยาพลอากาศเอกชัยพฤกษ์ ดิษยศริน ประธานกรรมการบริษัทการบินไทย ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม หรือ ซี เอส อาร์ สร้างความไม่พอใจให้กับพนักงานจำนวนมาก เพราะมองว่าไม่เหมาะสม เนื่องจากมีบุคคลที่อยู่ในสายงาน ฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคม และสิ่งแวดล้อมโดยตรง ที่มีความสามารถไม่ได้รับการพิจารณา อีกทั้งมองว่าการแต่งตั้งนางพงศ์อุมา อาจมีข้อครหาไม่เป็นธรรมกับพนักงานทั่วไป เพราะนางพงศ์อุมามีความสัมพันธ์ใกล้ชิด เป็นภรรยาของประธานบอร์ดการบินไทย จากกระแสข่าวดังกล่าว ทำให้มีพนักงานระดับบริหาร แสดงออกถึงความไม่พอใจ และแสดงจุดยืนด้วยการยื่นหนังสือลาออกหลายราย อาทิ พนักงานฝ่ายเลขานุการบริษัท ฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม และฝ่ายวางแผน แหล่งข่าวระบุว่าก่อนหน้านี้พนักงานจำนวนมาก ได้ออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็น และความไม่พอใจ กระแสข่าวดังกล่าว จนทำให้นายชาญศิลป์ต้องออกมาทำความเข้าใจ และชี้แจงกับพนักงาน ในครั้งที่ประชุมร่วมกับฝ่ายช่าง เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยครั้งนั้น นายชาญศิลป์ยืนยันกับพนักงานชัดเจนว่า กระแสข่าวแต่งตั้งภรรยาผู้บริหารเป็นผู้อำนวยการ เป็นเพียงข่าวลือ และไม่มีการแต่งตั้งตามข่าวนั้น แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมา นายชาญศิลป์ก็ได้ลงนามแต่งตั้ง ภรรยาประธานบอร์ดการบินไทย ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งรักษาการ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคม และสิ่งแวดล้อม รักษาการ ซี เอฟ อีกตำแหน่งตามที่หลายฝ่ายคาดการไว้ แหล่งข่าวระบุ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ